โดราเอมอนตอนบรรพบุรุษจอมโม
พวกเจ้า หากอยู่ไกลจงเงี่ยหูฟังให้ดี นามของข้าคือโฮเนคาวะซึเนเอมอนทาดาคาเนะ เอาระบุได้ แค่บอกชื่อให้รู้จักเท่านั้นนะกลัวจะไม่รู้จัก
และท่านก็ปราบข้าศึกกว่าร้อยหมื่นจนราบคาบด้วยตัวคนเดียวแถมสืบทอดตำแหน่งไทโรไดเมียวจากรุ่นสู่รุ่นด้วยนะ สุดยอดเลยแม่ละบรรพบุรุษของฉันเนี่ย
โอ
สุดย้อดไปเลย
เฮ้ยแต่ว่านะฉันเคยถามพ่อของพ่อบอกว่าบ้านฉันก็มีบรรพบุรุษเป็นจอมพลังนักรบด้วยนะเขาแค่คนเดียวมีพลังเท่ากับคนหนึ่งร้อยคนอย่างกับเฮอร์คิวลิสเลย
เฮ้
โอ้โห
อะ แล้วโนบิตะล่ะ
อืมฮะ
บรรพบุรุษในตระกูลของโนบิตะน่ะเป็นคนแบบไหนกันเหรอการบ้านวันนี้เขียนเรื่องบรรพบุรุษน่ะ
เอืมอืม
เฮ้ยไม่เอานะโอะตระกูลโนบิตะก็รู้ๆกันอยู่นี่
เออจริงด้วยฉันก็ไม่น่าจะถามเลยอะเนอะ
นั่นดีนะ
อืม
เออใช่ใช่ที่บ้านฉันมีชุดเกราะของบรรพบุรุษด้วยล่ะนะ
ดัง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 
ขอร้องแล้วครับพ่อ
อืม จู่ๆมาถามแบบนี้มันก็
อ่ะมีอะไรเหรอ
การบ้านวันนี้ต้องเขียนเรียงความเรื่องบรรพบุรุษนะ อะไรก็ได้ครับพ่อบอกมาเหอะไม่งั้นนะผมลำบากแน่
ถามแบบนี้พ่อก็ลำบากใจเหมือนกันนะ
ๆมีคนดังบ้างไหมครับ ขอใครสักคนหนึ่งดิอย่างเช่นนินจาหรือว่าพระราชาหรือไม่ก็ผู้กล้าปราบมังกรอะไรเงี้ย
นี่ดิน้องพิตะนายนะควรจะศึกษาประวัติศาสตร์ซะบ้างนะ
คนดังเหรออืมไม่มีหรอก บรรพบุรุษของเราเป็นนายพรานและคนตัดไม้อาศัยอยู่บนภูเขาน่ะ
โอ้ยอะไรกันธรรมดาจัง
ก็ธรรมดาแล้วยังไงเล่า เอาเรื่องบรรพบุรุษมาแบ่งใส่กันมันงี่เง่านะ แต่ว่าการเคารพและก็สนใจในเรื่องบรรพบุรุษมันก็ดีอยู่หรอก
เออจริงสิเขียนเรื่องคุณโนบิจอมโมไหมล่ะฮะ
คุณโนบิเจ้าโมคนดังเหรอครับ
จริงๆแล้วเขาชื่อว่าโนบิโรเบ้น่ะเป็นคนดังในยุคเมื่อสองร้อยปีก่อนผู้คนต่างเลื่องลือว่าเขาเป็นสุดยอดจอมโม้เลยล่ะ
จอมโมเหรอ
ก็หมายถึงคนที่ชอบพูดโอเวอร์พูดอะไรที่ไม่ตรงกับความจริงไงเล่า
โอ้ยคนโกหกนั่นเอง
เรื่องของโนบิจอมโม้ไม่ใช่เรื่องโกหกที่หลอกลวงใครหรือว่าทำให้ใครเดือดร้อนนะ เรื่องราวมันยิ่งใหญ่น่าสนใจเหมือนกับความฝันถึงขั้นมีคนเดินทางไกลมาเพื่อฟังเรื่องโม้ของเขาเลยล่ะ
โอ้
อืมบรรพบุรุษของนายก็เจ๋งเหมือนกันนี่นะ
เออเออเรื่องไงต่อครับเขามองว่ายังไงบ้างครับ
เรื่องนั้นน่ะ ไม่รู้สิ
จ๋อ
เอาปะโถเอ้ย
ได้ไงอะบอกหน่อยเถอะครับอย่าอุบเอาไว้เลย
ก็พ่อไม่เคยฟังนี่นะ
ขอเรื่องโม้สนุกสนุกสักเรื่องก็ยังดีนะครับนะครับนะครับพ่อ
ก็ ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้
ย เฮ้อ บรรพบุรุษของผมเป็นคนขี้โม้ครับ เฮ้ยจะให้เขียนแบบแบบนี้ได้ไงกันน่ะ อย่างนั้นก็ต้องบรรยายหน่อยสิว่าเขาโม้เรื่องอะไร
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ไปถามเจ้าตัวเลยดีกว่านะ
อ๋อ จริงสิ Time Machine
เออ
จะเป็นเรื่องโม้แบบไหนนะ
อยากรู้เร็วๆจังเลยเนาะ
<laughs>
ฮึบ
ฮึบ โอ้ บรรพบุรุษของฉันอาศัยอยู่ในป่าลึกขนาดนี้เชียว
บ้านของคุณโนบิจอมโมอยู่ไหนกันนะ อ่ะเอ๊ะลองถามคุณคนนั้นดูดีกว่านะ
อืม
เออรบกวนถามอะไรหน่อยดิครับ
อื ม
บ้านของคุณโนบิจอมโมอยู่ไหนเหรอครับ
โนบิจอมโม ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอ่ะ
เอา
แปลกจังแฮะเป็นคนดังไม่ใช่เหรอ
เขามีอีกชื่อว่าโนบิโรเบ้นะครับ
โอ้ยโนบิโรเบะเองนะถ้าโนบิโรเบะก็อยู่นั่นไงบ้านหลังนั้นน่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่าไปแล้วเร็ว
โนบิจอมโม
เออ
คุณโนบิจอมโม อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
คนนี้น่ะเองสินะ ช่วยผมทำการบ้านหน่อยสิครับ
อะไรอะไรการบ้านอะไรอะฮะ
เออคุณโนบิจอมโมใช่ไหมล่ะครับ
ช่วยโม้เรื่องสนุกสนุกให้ฟังหน่อยสิครับ
โนบิจอมโมเหรอหมายถึงใครกันนะเขาไม่เคยพูดโกหกกับใครนะข้าน่าซื่อตรงที่สุดในหมู่บ้านเลยนะจะบอกให้
<laughs> เริ่มต้นก็โม้แล้วหนึ่งดอกเลย
สมชื่อคุณโนบิจอมโมเลย
ก็บอกว่าไม่ได้โม้ไงเล่า
แต่ว่าคุยที่นี่นะคงจะไม่สะดวกเท่าไหร่
ไปนั่งดื่มชาที่บ้านผมแล้วค่อยๆเล่าเรื่องโม้ให้พวกเราฟังหน่อยนะครับ
อะฮะ ให้ทำอะไรเนี่ยปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้
อ่าน่าไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
บอกว่าให้ปล่อย
ไปเลยครับ
อ่าน่าน่าน่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะมาเลยมาด้วยกันนะครับ
นี่พวกเจ้าทำอะไรเนี่ยข้ากำลังจะไปล่านกนะ
มาด้วยกันหน่อยนะครับ
อืมอืม
ไปเลยไปเลยไปเลยครับ
อืมน่าน่าคิดซะว่าช่วยลูกหลานเถอะนะครับ
เฮ้ยบอกให้ปล่อยยังไงเราจะทำอะไรล่ะเนี่ยปล่อยเดี๋ยว
น่านะครับนะครับ
ไปเถอะน่าอย่าบ่นเลย
นี้นะปล่อยปล่อยที่ว่า
อ่านะมานะครับ
ไปไหนเนี่ย เอา โอ้อะ นี่ เออฮะเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว ไปไหนเนี่ย จะทำอะไรกับข้าพวกเจ้าเป็นใครกันปล่อยข้านะ
ก็บอกแล้วเป็นลูกหลานไงทำไมเข้าใจยากจังเลยอะ
อ๋อ
โอ้โห
ฮะ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
ขอสักสองสามเรื่องก็พอนะครับ
เล่าเรื่องที่โม้สนุกหนุกให้ฟังหน่อยดิครับ
โอ้ยปล่อยข้ากลับบ้านเถอะได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะนะ
โอ
ก้ลัวแล้ว
ไม่ฟังที่พูดเลยแฮะ
แบบนี้
กลัวแล้ว
คุยกันไม่รู้เรื่องแน่
นี่นี่เอาชาให้เขาดื่มนะเผื่อจะใจเย็นขึ้นนะไปเลย
กลัวแล้ว
ลองให้เขาดื่มหน่อยดิ
เออเออ อุ้ย เอออะไรกันเนี่ยโอ้รูปร่างแปลกๆมีแต่ของที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ต้องรีบหนีออกไปจะมาหาเอาโอ้โหย โอ้ยเจ็บหมูกจัง เสียงอะไรเฮ้ยแย่แล้วจะถูกมันกินไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้ที่นี่บ้านผีสิง ไม่อยู่แล้วฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก็ได้แล้วครับ
ยา โอ้โหอยู่ๆก็มีไฟโผล่ขึ้นมา ใช้เวทมนต์ใช่ไหมเนี่ย
เป็นอะไรของเขาอ่ะ
เอ้ย
โอ้โห
เขาเพิ่งจะเคยเห็นน้ำประปากับแก๊สเป็นครั้งแรกอะดิ
ไฟสีเขียวอีเลยเออเออ
เอ้ยจริงด้วย เชิญครับเชิญ
ไม่มีอะไรน่ากลัวสักนิดเลยนะครับ
เออเออเออ
ลองทานแป้งทอดดูไหมครับ
อะไรคือแป้ง
โอ้แย่จังเลยนะเสียขวัญอะไรขนาด
อ๋อ
เออ
นี้
จริงสิดูทีวีไหมครับ
อ่ะก็ดีนะก็น่าจะผ่อนคลายขึ้นบ้าง
อะไร ฮะ ว้ายภาพเคลื่อนไหวได้รูปในกล่องเคลื่อนไหวได้มันเคลื่อนไหวได้ยังไงอะ
เห็นอะไรก็ตกใจไปหมดลำบากจังแฮะ
อ่าหนังสงครามงั้นเหรอ นั่นเรียกว่าเครื่องบินนะครับ เป็นพาหนะที่บินบนฟ้า
เออน่ากลัว
ส่วนนั่นก็เป็นรถครับเรียกว่ารถถัง
ฮะ โอ้นี่รูปร่างรถถังเป็นอย่างนี้เหรอแล้วรูปร่างรถปี๊บเป็นยังไง
อ๋อ
ว้ายกลัว
โอ้ย
โอ้โห
กลัวรถถังอ่ะ ไม่เอา
โอ้ยเจ็บเลยเจ็บเจ็บ
วิ่งตลอดออกไปแล้วอ่ะ
นั่นดิ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปถามไปตามหากันเร็ว
ถึงจะบอกว่าตามหาเราก็คงไม่รู้หรอกว่าเขาวิ่งหายไปไหน
เออก็วิ่งตามดู
เออเอออุ้ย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 
หมาหุ้มเหล็กชัดๆนะ
เร็วจังเลยอ่ะ
เขาเดินบนภูเขาจนเคยชินเลยวิ่งได้เร็วอะดิ
แบบนี้ทำไงก็ตามไม่ทันหรอก
เอาเป็นว่าลองตามหาอีกรอบนึงก่อนนะ
ว้ายคราวนี้เจอหมูป่าหุ้มเหล็กอีก
เอาไปทางนี้ไปนี่
น่ากลัวทำไมที่นี่มันน่ากลัวอย่างนี้จะ อะไรนะอาจารย์ไดโนเสาร์โอ้ยกลัว ไดโนเสาร์หน้าตามันเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะ ฮะ โอ้หนอนยักษ์ หนอนยักษ์เสียงดังด้วยเจอแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลย เจ้าค่ะเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงล่ะนี่แหละชุดเกราะของบรรพบุรุษของฉันล่ะ
เท่มากเลย
อ๋อท่านสมุไรท่านสมุไรขอรับ
เอออะไรกันล่ะเนี่ย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ได้โปรดช่วยกันด้วยเถอะตอนนี้ข้าสับสนไปหมดแล้วว่ะ
อีตาคนนี้ใครกันแน่คนป้าป่ะ
นั่นสิ
ไม่รู้จักเลย
ฮะ
ฮะอยู่นั่นไง
อ่าอยู่นั่นไงเจอแล้วเดี๋ยวที่สุดก็เจอทันที
ฮะ
โดราเอมอน
ค่อยยังชั่ว
ว้ายบินได้ด้วยโอ้ได้โปรดท่านสมุไรช่วยข้าด้วยข้ากลัว
เออเอออะไรอะไรเออเออเอออย่าอย่าโอ้ยหลุดหลุดอ่ะ
ฮะ
หลุด
อ้าวอะไรกันเนี่ยนี่มันของเล่นไม่ใช่เหรอ
เอ๊
เอ๊ะ
อ่า
เฮ้ยพูดอะไรของนายเนี่ยนี่คือ
เฮ้ยนี่มีป้ายราคาติดอยู่ด้วยอ่ะ
ควายตาเถนดันลืมเอาออกซะได้เอ้ยเจ๊
โน่เอ้ยตกลงเรื่องที่เราเมื่อกี้เป็นเรื่องโม้นี่โอ้
เอาละครับคุณโนบิโรเบ้กลับไปที่บ้านกับพวกเราแล้วค่อยคุยกันต่อนะครับ เออจะอะอะ เอ้า คอปเตอร์ไม้ไผ่อะ
ฮะอ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
เอ้า
เฮ้ย
ฮะฮะ
อ่ะอ่ะ เฮ้ย ไอ้ลอยเฉยเลยไอ้สูง
อ๋อ
เขาเป็นโรคกลัวความสูง
โนบิจอโมอะไรกัน
เรื่องเล่าสมัยก่อนเนี่ยเชื่อมากไปได้เนาะ
อะ
เออ
สูงสูงเหลือเกินสูงเหลือเกินสูงกว่าภูเขาที่บ้านเราซะ
เป็นอะไร
ชักรู้สึกสงสารขึ้นมาแล้วสิ
อีก สูงเหลือเกิน
หาเขากลับไปส่งที่โลกอดีตดีกว่านะ
สูงเหลือเกิ นสูงเหลือเกินสูงเหลือเกินฟิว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 
เพี้ยนเลยขอโทษนะครับที่ทำอะไรตามใจชอบครับ
ลาก่อนครับ
จะเป็นอะไรไหมนะ
ไงโนบิโรเบะเป็นไหนมางั้นเหรอ เฮ้ยโนบิโรเบะ
ฮะ นี่ข้าลอดอุโมงค์นะมีไฟวิบวับแล้วก็ข้าบินอยู่บนฟ้าได้ด้วยสูงสูงมากสูง
ไว้ใจเย็นๆก่อนนะเออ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 ไอไปดินแดนของเทพเซียนมาอย่างนั้นเลยเฮ้ยพูดอะไรบ้าๆอย่างนั้นฝันไปมากกว่ามั้งเนี่ยฝันเปล่า
ไม่ได้ฝันนะเรื่องจริง
มีอะไรกันกัน
อ่ะ
ที่
ล่ะ
เออนั่นสิ
นั่นนะนะมีของแปลกๆเต็มไปหมดเลยทั้ง
เออ
อะไรเนี่ย
สัตว์ทั้งนกที่ทำมาจากเหล็กมันบินขึ้นไปบนฟ้าแถมพ่นไฟได้ด้วยแล้วไฟที่นั่นนะไฟสีเขียวไม่ใช่ไฟสีแดงนะแล้วก็ที่นั่นยังมีกล่องวิเศษที่มีภาพขยับได้
อืม เอา ว่าเขาไว้นั่น นี่ โอ้ อ้าว
โอ้ย
กับตึกหินที่สูงกว่าภูเขาด้วยจริงๆนะ
เออเจออะไรของเจ้าเนี่ยบ้าแล้ว
เรื่องโม้ของโนบิโรเบะนี่ตลก
ไม่ได้โม้แหละนี่เรื่องจริง
เออใช่
จัง
ทั้งนั้น
แล้วล่ะ
เลยนะ
เลย
งั้นต่อไปต้อง
เธอ
อะไรเนี่ย
เรียกว่าโนบิโรเบ้ว่าโนบิจอมโมดีกว่านะ
โอ้ ใช่อะ
โอ้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เออ
ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่
เจ้าโนบิจอม
อย่างนี้
ได้โม้
โม้เนาะ
นี่เอง
เอ
อืม
ที่ข้าพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
้ยจริงๆเลยนะ
ข้าไม่ได้โม้จริงๆนะ